สวัสดีค่ะ นี่ก็เป็นคลิปแรกเนาะค่ะ แต่ก่อนอยากเบิ่งหนัง อยากฟังเพลง ค้นหาอันนั้นอันนี้ ก็ค้นไปหาแต่ในยูทูบ บ่เคยคิดหรอกค่ะว่าจิมาเป็นยูทูบเบอร์เอง แต่ว่าช่วงนี้รัฐบาลให้อยู่บ้านเนาะค่ะ เพราะว่าโควิดมันระบาดไปทั่วโลก ให้อยู่บ้าน ก็เลยพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะคะ อยู่ซื่อๆ บ่รู้สิเฮ็ดหยัง ก็เลยว่า เออ ลองอัพคลิปลงยูทูบก่อนนะ พะนะ จั่งใดก็ฝากติดตามช่องแหน่เด้อค่ะ ลูกสาวหล้า ลูกสาวหล้า มีหลากหลายเรื่องราวที่สิมาเว้าสู่กันฟังนะคะ แต่ว่าก็ค่อยๆ เป็นค่อยๆ ไปเนาะค่ะ มื้อนี้ก็สิมา <laughs> อวดค่ะ เอิ้นว่ามาอวดดีกว่าเนาะ ไปอยู่แมนเชสเตอร์มาเกือบ 3 ปี บ่มีสมบัติพัสถานอิหยังมาดอกค่ะ มี <laughs> ดิกชันนารีเล่มเดียวนะคะมา ราคาปกมัน 20 ปอนด์นะคะ ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 800 แต่ว่าตอนนั้นมันลดราคานะคะ มันลดราคาเหลือ 2 ปอนด์ 50 พี ก็ประมาณ 100 นะคะ ประมาณ 100 ซื้อมาใช้ได้คุ้มเลยนะคะ นี่แหละค่ะ สมบัติวาสนาไปอยู่แมนเชสเตอร์มา 3 ปี ภูมิใจเด้อค่ะ อันหนาๆ จั่งซี้หนุนหัวนอนดีๆ นะคะ พุ้นนะ <laughs> ค่ะ ส่ำนี้เนาะค่ะ มื้อนี้มื้อแรก คลิปแรก จั่งใดก็ฝากกดติดตามช่องลูกสาวหล้าแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ